ปิดเสียงเพลงก่อน ลืมไปเลย ลิขสิทธิ์ เอาใหม่ เปิดคลิปใหม่ เรียกไปไหนแล้วอะ
เออไปขุดไอ้นี่ไง เอาไปขุดเอาทำอุปกรณ์นี่ไง
หากันไม่เจอเนี่ย มันไม่มีบ้านปุ๊บมันจะหากันไม่เจอไงเบส เนี่ยกูหาไม่เจอเนี่ยกูหลงแล้วเนี่ย ถ้ากูโดดลงไปกูตายห่า
ลงลงมาเดี๋ยวนี้ ลืม
ลงไงดีวะ
ก็ขุดลงมาสิ
อืม แป๊บหนึ่ง มันจะมีวิธีไหม ไม่มี
ก็ขุดลงไปสิแหม
<laughs> อยากกระโดดลงไปด้วยความเร็ว <laughs>
ไอ้ตามมาตามมา
กระตุก คอมกาก ทำใจ เอ้า
ไอ้เอ็งเห็นเราปะเนี่ย
ฮะ ไหนวะ โอเคกูเห็นละ ซอมบี้ โอ้ อันนี้ของกูเต็มเลย
ครับ ต้นข้าวโพดยากอะไรอร่อยกว่ากัน อันนี้ข้าวโพดอะไร ยาก มันก็พอๆกัน ได้บอกคนยาก
อุ้ยเชี่ยหล่นลงมาในถ้ำถ้ำใต้น้ำอีกหืม แม่ย้อย พูดว่ามันไม่มีหินย้อยเกิดมันมีถ้ำใต้น้ำนี่หว่า เฮียละไอ้เฮียละ แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ชิบหายของชิบหายเบส <laughs> มันอยู่บนหัวกูอะมันเป็นถ้ำใต้น้ำเว้ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ทอดมาให้หน่อย
เฮ้ยก็ดีเลยนี่นะ
ทอดนอทอดทอดอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว แม่งพี่ไอ้ pickaxe กูพังแล้วเว้ย ทอด ปักกันมอนเกิด ไม่มีแร่ copper เป็นท่อนี้ทางนี้ทางตัน
ทางนู้นทางนู้น
จะมีแร่เหล็กให้สักหน่อยดิ เออนี่มีฐาน แล้วก็ตัน เฮ้ยเอานี้เป็นบ้านเลยปะล่ะ เดี๋ยวค่อยขุดต่อเติมเอา
อ๋อ
นี่มี copper เราไม่ค่อยแบบกระดีกระดามันเป็น อี พี แรกมันยังไม่มีอะไรให้ทำ <laughs> เออชิบ บับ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 
อืมฐานเยอะเลย
เดี๋ยวขุดแถว copper น่าจะมีเหล็กแต่ตอนนี้ต้องกินอะไรกัน ต้องขุดต้องกิน ยุคหินเร็ว เดี๋ยวค่อยขุด น่าจะเป็นถ้ำไม่ลึกมามันแบบเพราะมันอยู่ตรงน้ำไป แต่ส่วนใหญ่แถวในน้ำมันจะมีของดีไม่ใช่ลึกไงกัน คือ อุ้ยเพิ่มจะค้ามาทำไมหาแล้วนะสามอัน <laughs> ลืมตัว เอ่อ ชึบชึบ
โอ้เจอถ้ำอีกแห่งแจ่ม
ล่ะ อันหนึ่ง
อืมใช่
เราจะเป็นมนุษย์เหมืองกันแล้วใช่ไหม
เออ
ไอกอนาเด แต่ถ้ามาอยู่ในถ้ำแล้วสิ่งที่เราจะไม่มีก็คืออ่า
ไม้
ใช่ แต่ในในไม้เรามีสิบสี่วูด
อืมเรามีห้าสิบสองกับสิบสี่อันก็คือหกสิบสี่ได้เลยเกินหกสิบสี่
อือฮึ ไม้แบบไม้เนี่ยนะ ไม้ที่ยังแบบไม่ได้แปรรูปอ่ะ
ไม้แปรรูปแล้ว
ของเราไม่แปรรูปเป็นไม้โอ๊ก
โอ้แจ่มอยู่แปรรูปเลย
ยังอ่ะเก็บไว้ก่อนมันไว้ทำนั่นได้ฐาน <laughs> มนุษย์ถ้ำ เออเป็นการเล่น Minecraft ครั้งแรกของของเพื่อนในคอมนะเออไม่ค่อยได้เล่นกันในคอมมาเล่นในโทรศัพท์ใช่ไหม เออ
ใช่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 
อาหาร ของกิน
อุ้ย รืออย่าตีฉันสิ
เออก็ครับ pickaxe หลบหน่อย ชื่อ pickaxe copper ยังไม่ต้องขุดก็ได้มั้งยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ต้องการเหล็ก เดี๋ยวค่อยทำประตูบ้าน ไม่เราอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกรู้สึกว่ามันไม่น่าอยู่เท่าไหร่เลย อยากอยู่ข้างหน้าข้างหน้านู้นน่าอยู่กว่า บนพื้นดินธรรมดา
หาของเอาของอะไรเก็บเอาของจำเป็นออกมาก่อน
ยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเป็นมนุษย์เหมืองนะ
ระหว่างนี้เราช่วยกัน
ถ้าเราได้ไปตีดี
เอาไอ้โอ
เอ็น นี่จะเป็นครั้งแรกที่กูตี ดี เอ็น แบบแบบ แบบแบบเอาสมชีวิตรอดเลยนะเว้ย
อืม
เราต้องเล่นไปจนไปตี ดี เอ็น ให้ได้ก่อนถึงจะเรียกว่าจบจบซีรีส์ จนสมบูรณ์
นี่นี่ตามมาตามมา
Waterfall เอ็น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 โดดดึงเฮ้ย
นั่นไงเลวีน ที่เราบอกนี่ไงเจอเหล็กแล้ว
เหี้ย ไหนๆก็ล่วงมาแล้วก็นะขอให้คุ้มแล้วกัน <laughs>
นั่นไงเจอเหล็กแล้วโอเค
นี่ดิ ไม่ได้มีก็หรอกอะหรอกนะ ชนเผ่าเล่ร่อน ถ้าเราไม่ได้นอนสามวันในแฟนทอมจะออกมาแล้วนะเบส
ใช่
แล้วกูไม่มีของกินไง
ไม่หาแกะกันก่อนนะ
นี่ก็เหล็กไปหนึ่ง ไปหาเอาขวานขุดหาเมง
หมดแล้ว
น่าจะมีแถวๆนี้อีกไปหนึ่งไม่ขอไปดูในถ้ำก่อนมีอาหารไหมมีอาหารไหม
มี
ถ่านยังไม่ต้องขุดเยอะ ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ มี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 อาหารไหม
แต่ก็จำเป็น โอ้
เอาไม้หน่อย
แต่แป๊บนึงนะเรารู้สึกว่า ไอ้ตอนนี้ในคราฟนี่ได้ไหมมีอะไรที่พอครับแบบถังถังถังเก็บน้ำได้ไหม
มีดิ
ดีงั้นคราฟไปหน่อย
ไม่หนึ่งเดี๋ยวขออาหารดิ
ไอ้นี่ไงไม่มันจะเป็นทางออกให้เราเว้ย ทำวะ
อะไรบล็อกก็มีขึ้นต่อขึ้นไปข้างบนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อ๋อ
อันนี้มันจะสะดวกกว่าเว้ย
เออเออเอาเอาอาหารมากินก่อน เออ
เอ็ม แอล จี ดี นับนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะแล้วมึงไม่ตักน้ำกลับมาด้วยอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปใช้อยู่นี่
น้ำมันเหลือเฟือเพื่อน อุ้ยดูอะไรอ่ะเบลอ เฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
<laughs>
โอเค
เอ๊ะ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 ข้างหน้านั้นอ๋อต้นไม้
เราจะไป เราจะไป Nether กันเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเบส อ่าแกะ
โอเคอู้คอ
เอวาเวมานี่
คราฟเตียงให้ คราฟเองคราฟเตียงให้เองก่อนเฮ้ยไอ้มาทางนี้มาทางนี้
อ่ะ
เอออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงบ่อลาวาแหละ เดี๋ยวก่อนวางโต๊ะคราฟหน่อยเอ๊ะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เอ้ยแกะแกะดำแกะดำ แกะนิโก วัววัว ตีวัว
ไป
อ๋อ
แต่แล้ว เตียงแต่เร็วเร็ว
นอนนี่คือคืนสุดท้ายที่อีแฟนทอมหัวขวดน่าจะเกิด สวีดีม
เรียบร้อย
ว้าว
ไอ้แป๊บนึงนะ
ขออันหนึ่งเอา ขุดนี่ออกก่อน โยนที่ขุดไม้ทิ้งก่อน เปลืองที่
แป๊บนึงนะ
<laughs> ของในตัวกูมีแต่ขยะเต็มหมด
เออ ต้องวางอย่างนี้ไอ้อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้แล้วกันนะนี่เป็นงานเสี่ยงอันตราย เงี้ยว
ไม่
รู้สึกว่าจะเสี่ยงหน่อย ไม่หน่อย
เอ้ย
เสี่ยงเลย
ไอ้ไก่เหี้ย เออ render ชักให้กระจอกกระจอกไปเลยแล้วกัน แม่งกระตุกชิบหาย เครื่องกาก ไบโอม กลาง โอ้ยเชี่ยกระตุกเลย Option Video Setting กลับเป็น Fast Mode เออไม่กูกด disconnected <laughs> ยี่ มันทีละอันอย่างนี้เลยอ่ะ
ได้ พอนะ วางก่อนแป๊บนึงต้องสูงกว่านี้ อุ้ย เออวอกบล็อกบล็อกบล็อกอีกบล็อก แดม เรียบร้อยเดี๋ยวมันก็ทำได้
แล้วชุดโกงชุดเกราะไม่มีจะไปนรกไงฮะ หวังว่าจะไม่โดนฝูงพิกลินไม่ก็พิกซอมบี้ไล่กระทืบเหมือนในคลิปเขานะ
เฮ้ยไม่โดนเนาะ
ไม่เอาซื้อนะ
อย่า อย่าเพิ่งไป
กัปตันนะ
อย่าเพิ่งไปนี่อืออย่าเพิ่งไป
แกนบูดามันเสียบาริบาริใส่
ฮะ
ยิ้มยิ้มโยยี่ยายเดี๋ยวไปหามาให้ เอ่อเอาตรงนี้แม่งเลยแล้วกัน
แน่ใจนะลาวานะ
ฮะ
หาไม่ได้เรื่อยๆนะเพื่อนลาวาไม่พอ
เอาถังมาเอาถังมา อ่ะแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ลา
เออเนี่ยเนี่ยเอ็งเดี๋ยว
ลาวา
ไอ้ถังนั้นมันคราฟยังไงอ่ะไอ้ถังที่มันไว้ใส่แร่อ่ะไอ้ถังที่มันไว้ปรุงยา เรามีหินงอกหินย้อยอยู่
ถังนี่มัน เออแป๊บนึงวางต้องคราฟหน่อย ต้องคราฟ วางต้องคราฟ
One day my father me told me and only slip away Take me the sun the sun say when you get older you ฮะ
เหล็ก ทั้งนั้น เหล็ก
เราต้องกลับไปที่เวอร์ลีนใช่ไหม
หกเจ็ด เจ็ดต้องการเจ็ดต้องการเจ็ดเหล็ก
ตอนนี้เรามีสอง อันนั้น กลับไปที่เวอร์ลีนเดี๋ยวเราไปให้เองก็หาอะไรทำไปก่อนเลย นั่นไปทางไหนวะ อ๋อหยอกหยอกทางนี้ทางนี้ One day my father he told me that only slip away To say me to the time say when you get gonna มันเออเฮียลงถ้ำมาเสือไม่มีท็อตเจริญพร ครับแป๊บ When you get older you have the younger days เนี่ยเจอเหล็กอะ Say one day you leave this world behind You live a life you will remember นี่ เพิ่ม มีอีกดิเออ Easy one day you leave this world behind you You live a life you will will remember เบอร์เบอร์เบอร์ ซีนนี้เหล็กหาง่ายชิบหายเลย โอเคถ่านไม่ต้อง ขุด วิ่งกลับที่นะ You say one day you leave this world behind Copper จะเป็นไหมไม่ต้อง ตอนนี้ได้เหล็กมาสิบอันเนี่ย แบบลงมาแป๊บเดียว One day my father he told me that only slip away เริ่มต้นผจญภัยในโลกที่แสนโหดร้ายหรือเปล่า อ่ะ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  อ่ะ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 
อ่ะ
อ่ะอ่ะ เออ ซึบ ตื้อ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  ตึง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  เอาไปด้วย โยนไปแล้ว โยนเหล็กไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> วีนี่ทูโกดีเปอร์ มีตัวอะไรไหมเพื่อน
ไม่มีอ่ะ
เหมือนกูจะเห็นตัวอะไรแถวนี้นะ คืออันนี้เราจะขุดไม่ได้ใช่ไหม ก็ขุดได้นี่หว่า
เฮ้ยไอเริ่มมืดแล้วเพื่อน
แต่ในนี้มันไม่ได้อะ กูเข้ามาใน Nether นี่
ไอ้กลับกลับด่วน
ทำไมอ่ะ
กลับสิ
อันนึงกูขอขุด
นอนกันก่อน
ขุด Netherite มาด้วยดีกว่า
มันอันตราย ยังไม่เรายังไม่มีฟูแดฟูไอรอนนะ อันตรายอยู่จัด
<laughs> ได้เศษทองมาด้วยไปละ <laughs> อู้ ให้ได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านมาด้วยแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ my god เบส
ไม่อะ
นี่ไงล่ะ my god แม่อะ มึงมึงเอาพวกมึงเอาที่ขุดตีแมงมุมไม่ได้แล้วเว้ย
เร็ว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 ด่วนด่วนด่วน
ไม่ด่วนหรอกขี้เกียจมันสตีฟ ยี่เง่า
เฮ้ยด่วนด่วน
สกิตันนางโง่มาสู้กูสิ
มันตาย
จะวิ่งหนีกูไปไหน อื้อ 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 อื้อกูว่าแล้วมันกดตีไม่ติดอื้อ อื้อ จะตายห่าแล้วอื้อกูเนี่ย อาหารไม่มีโหยปักกลางหัวเลยไอ้ห่านาโน เต็มหัวเลยเต็มหลังหัวเลยแม่ย้อย มึงดูดิมึงดูกูดิหัวกูอะไม่ตายก็บุญแค่ไหนอะเนี่ย
ตาย กูจะตายแล้วไม่ใช่หรือเออ
หัวกูแม่ง เหล็กมึงห้ามเอาของกูละเดี๋ยวกูจะค้าของกูมาใช้เองละ ขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่ขี้หมูขี้หมาขี้กาขี้ไก่ ขี้พ่อมึงไอ้เหี้ย
ไอ้รู้เปล่าทำไมเราเจอลาวาข้างใต้
ทำไมอ่ะ ก็เพราะมึงขุดเนี่ย ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันลึกไงมันลึกไงมันลึกกว่าหนึ่งบล็อกไง
ปิดเลย
อ้าวเบสออก
เอา
โอเคก็ จืบ
อุ้ยอุ้ย
เบสมึงเด้งอ่ะ
นี่คอนเทนต์
เฮดดิคองเน็กเต็ก When you get older you out
อะไร
The younger day make you see who's not and you afraid. You say one day you leave this world behind. So live a life you will remember. Heat. When you get older you out. You leave the younger days. King of me you say, I say. You say one day you leave it go behind. So live a life. เออ โอ้นั่นมันแก๊งลูกหมูสามตัว แล้วก็ creeper man หนึ่งตัว เฮ้ยจะ creeper หนังหดตูดหายมานี่สิ อืม
โอเคฮัลโหลกลับมาแล้ว
กระดึงตึงตัง
ขอแล้วนะลุงนะ เออ
ทืบทืบแบบเดอะแมทริกอืม อืม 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 แม่สีนวล แม่สีนวล แม่สีนวลมาอยู่กับฉันเร็ว แม่สีนวล When you get older you are ชืบ ฮะ เมื่อกี้โยนไข่ไปแล้วไก่เกิดเหรอวะ เฮ้ย จริงดิ ไม่อยากจะเชื่อ อืม ฝูงไก่ตรงนี้สินะ มานี่เร็วไอ้หนุ่ม ไปหาแม่มึงซะ มานี่ ไปเป็นเจ๊กเจ๊กเจี๊ยกไอ้ห่านี่แม่ไม่ใช่หมู นี่แม่แท้จริงมึงอยู่นี่ จริงก็คือกูแหละปาขึ้นไปแล้วตุ้มลงมาเป็นมึงนะเออแบบ กดสุโคย นั่นแหละเดินตามแม่งไปเลย ชืบชืบ ตรงนี้ เจ้าหมู อือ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  อืออืออือ แล้วก็เจออ้อย จะตัดทำไม เอ้า